สบายดีมื้อนี้มีช่องตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่อ้ายเพิ่นมายามคือเก่าแล้วก็ได้ของกินหลายคือเก่าแต่เปลี่ยน อันนี้ได้ได้หยังวะ
มีอย่างแน่
ปิ้งปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดก็มีปิ้งหมูก็มี
หมูแล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักฮุง ตำบักฮุงก็สองชุดพุ่นเด้ให้พ่อเจ้านำชุดหนึ่ง ให้พ่อน้องหลานนางนี่พี่เพิ่นมาเยี่ยมนี่ สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
นี่ พี่นัทมาเยี่ยมน้องหลานนางเขาจะเห็นตัวจริงเห็นแต่อยู่ในไอ้เฟซบุ๊ก อยู่ใน ยูทูบ งามคือเก่างามนะครับเนาะน้องหลานนางงามด้วยครับ
งามหลาย
เมื่อวันนี้ได้มากินข้าวกับน้องหลานนางตัวจริงนะครับ เอาประจัดเท่าซะก่อนเอา
อันนี้เขาก็สิแบ่งให้พ่อกับแม่
เออแบ่งไป
ตอนนี้แบ่งได้สามสามอันแล้ว
แบ่งไปอีก แบ่งไปอีก
แบ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งไปเลย
แบ่งไปอีก แบ่ง
เขากับมีสามคนพ่อกับแม่เป็นกับมีสามคนกับน้องชายอีก เฮากับ เฮากับมีสาม กินพอดีพี่พี่นัดเพิ่นกับมาเยี่ยมน้องหลานนางนำ
ได้แล้วบ่
พี่
เอาอีกบ่
เออพ่อละเออ
พอแล้ว
มาบ้านนี่แบ่งกันอีกให้เพิ่นมัน
หมู
แบ่งหมู
อันนี้ก็ แบ่งแบบมันแบ่งมาแล้ว มันเขินเขิน
หรืออะไร
ขนาดเลยเป็นยูทูบเบอร์อยู่ก็ยังเขินกล้องอยู่ด้วยกันนี่
พ่อแม่
คุณอ่ะ อ่ะเออแบ่งรถแบ่งลงแซ่น้ำกันนี่ละ
แยกไปรวมกันนี่เออ
เออ มันยังบ่เปลืองล่าง เออหมูไผ่อยากยิบหมูก็ยิบ อันน้ำดำนะครับเป็นเป็นไอ้ เขาเอิ้นหยังก็ บ้านจะเอิ้นหยังฮะ
คือใส่อั่ว
เออใส่อัวเออ อันนี้ร่วมตัวนี้เออ
รวมมิตรรวมมิตร
เออ แบ่งรถเอาอีกเอาลงอีกเอาใส่อัวลงนะเออ พี่ เออ มื้อนี้ ตำบักหุ่งก็ซื้อมานำนี่ครับมื้อนี้
คือฝนสิตกทำทางเลยเนี่ย
นั่นแหละมันฮ้อนคักอีหลีบางไอ้เที่ยงนั่นน่ะ
เบิ่งนี่ตกอะไรได้เบิ่งพาจังฮะ
เออ เดี๋ยวฟ้าวไปกินข้าวแล้ว
เอ้าเขาเจ้ามาเลย
ไอ้ข้าวกระทอกแล้วตัวละเนาะ
เขาเจ้ามาเลยก็ เข่าอันนั้นมาเมื่อกี้
ข้าวเจ้าถอกแล้วเนาะ
ตอนนี้กะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจัดจานแล้วเรียบร้อยแล้วมาได้ทุกคนมากินน้ำหล่านางเด้อแซ่บๆแล้วก็มีข้าวฮ้อนๆหนึ่งมาเมื่อกี้นี่
อืม พูดอ่ะป๊าด แม่เพิ่นหนึ่งห่อนๆให้กินนะครับเอาลุยก็ได้ละนั่ง กินใน เอฟ ซี บ้างนะ
กินจะได้ก่อน
แล้วแต่จะแล้ว พี่เอาเลยครับพี่
เอาเลยครับ
เอาลุยเลยครับ
ครับ
นานๆทีจะได้มากินกับหล่านาง
อืม
โอ้นะครับ
นานทีได้กินกับคนสวย
เออ บ่ได้กินดูดูได้บ่ดักผักกันหลายๆห่อ
คนสวยประจำหมู่บ้าน
เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังมีหมกม่วงตอนเพิ่นอีกเอาล่ะนั่งกินโลดล่ะนั่ง เพิ่นมากินได้หยังก่อนจะว่ากินไก่มันผิดโรคบ่
บ่
เลยบ่ได้ซื้อไก่มาเมื่อนั้นซื้อไก่มา
อันนี้ นี่เป็ด
นี่ครับส้มตำพี่อร่อยไหม
อืม ไก่อบเออเป็ดอร่อย
เป็ด อร่อยใช่ไหมครับ อืม เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมครับไอ้น้องหลานางครับพี่นัดกันได้ครับ เดี๋ยวจะจะคุยกันไหม
ถ้าสิกิน อย่างไส้หมูบ่
เออ มีน้ำจิ้มเนาะเขาเจ้าเฮ็ดจิ้มแซ่บบ่ล่ะนั่ง
แซ่บ
ทุกเข่าใส่จานเป็นเป็นเป็นนะครับผม เมื่อนี้ พี่นัดก็ได้มากินข้าวกับน้องหลานางครับ อร่อยไหมพี่
อร่อย
อืม พี่ ผัก สดๆเลยครับพี่ ทั้งหมูทั้งเป็ด ทั้งใส่อัว ตำบักฮุงก็มี
หลังจากกินข้าวแล้วแล้วจ้ะ มาปาดมะม่วง อันนี้ก็ปาดเรียบร้อยแล้วทาแต่ถอกแจ่ว
เออ
นี่
บอกจักหน่วยกับพ่อล่ะแล้วเอาไว้กินอีก
เลย อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิกินหมดหรือบ่ แจ่วน้ำปลาหวาน
แซ่บเลยเอาไปฝากไปดิติดใจเบิดน้ำปลาหวานเลยนะ <laughs>
มันแซ่บอีหลี
ของดี
เจ้าเอามาตอนนั้นเขาน้าสาวเก็บไปกินในตู้
บ่
แต่เจ้าเอาแม่หลอกม่วงลงมากิน
เออ พูดนะครับ อืมเอาไปพ่อจะกินน้ำแน่แม่เจ้าเออ
แม่บอก
เออจอกเครื่องเดียวก็พอแล้ว
มันก็ได้มาไว้มาไว้ลูก
นี่ยังใหม่ พูดอ่ะโอ้เดี๋ยว
กระดิ่ง กระดิ่ง มาซิมกันเลย
ครับแห้งคุยหลายแห้งแซ่บหลายแจวเฮาน่ะ
โดย
แซ่บบ่
แซ่บ
ให้กินนี่ยกโป้เราได้ครับแจวเอามาฝากเลย
จบ
ลองชิมเลยพี่ ชิมกับน้องเขาหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าคุยมันอร่อยจริงๆเลย นี่ครับพี่นัท ยืนยันเพิ่นบอกเคยชิมทักเทื่อได้นี่ เป็นไงพี่
อืมแซ่บ
แซ่บบ่นั่นเห็นไหม นี่ครับ หลานนางก็ยังติดใจ เอามาฝาก แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยวจะขออนุญาตซิมน้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวกินแล้วเขาจะไปเบิ่งไอ้ข่าวครับ ไก่อย่างในบ้านเจ้าเอิ้น
ไก่ย่าง
ไก่ง่วง
ขึ้นเลยเนาะ
โอ้นะ ไป ไต่เป็นไหมพี่ ระวังนะ <laughs> น้องหลานางจะพาไปเบิ่งข่าวครับ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วมารอบนี้ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ โอ้ ว่า โอ้ หลานนางก็เคยมาเล่นคือเด็กน้อยกันนี่วะ อืม อืมคุณอ่ะ
เด็กน้อยอยู่นี่ดื้อ
ไป โอ
ดื้อแบบบ่มีมารยาท
้ ใช้เข่า
นี่นะ
พี่ ครับคุณอ่ะเข่าออกร่วง
แต่คนที่เขาเจ้าเขาเจ้าหอบ
เออ
หอบแบบมึงอันนั้นเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเขาเจ้าหอบ
อืม
อันนี้เจ้าไหนก็เกี่ยว นี่เกี่ยวได้ล่ะนี่ก็เข้าเหลือง
ว่า เออ
ตอนนั้นเขาพามาส่งเขาอันนี้จังไรกะได้เกี่ยวแหละแต่ว่าเขาเจ้ายังมันเกี่ยวอันนี้เบิ่ง
โอ้เหรอครับ
บางทีเป็นอาจเขาเจ้าก็สิบ่ว่างก็ได้แต่ว่าเขามันเกี่ยวได้แล้วแล้วตัวนั้นยังเกี่ยวอยู่ตัวนี้มันคือกัน เบิ่งเข้าเขียวอ่ะบ่แม่นเขียวแล้วเข้าเหลืองงามขนาดทุกคน
อืม เหลืองแล้วครับคุณ เปิด โดกเนาะ
แม่
คุณอ่ะ มารอบด่าจะท่านเกี่ยวเข่าบ่เนาะจะเดี๋ยวจะมาถามมันมาท่านก็จะมาเบิ่งหลานางเกี่ยวเข่าเด้อครับ
โดย
เกี่ยวให้เบิ่งแน่เด้อ
โดย
เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์
จะเกี่ยวปลาเกี่ยวบาดมือเลย
บ่ เดี๋ยวจะโทรมาถามเด้อ จะโทรมาถามว่า หลานางจะเกี่ยวเข่ามือใดนัดแน่เด้อ
โดย โอเค
โอเค เอาละ ล่าเลย
บ๊ายบาย
เอา เอาขอบคุณไปเลย
ขอบใจเด้อพอดีผมมีเครื่องผมมีเครื่องสำอางเหมือนกัน
เออ น้องหลานางเพิ่นอยากได้เครื่องสำอางพี่นัดเพิ่นใจดีมอบให้สามแสนเลยครับพ่อจะดอกเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมอีกเนาะพี่เนาะ ครับผมขอบคุณครับ